มาผม วันนี้ได้เมนู ตำหมึกกับผมนี่ครับแต่ว่าตำใส่บักทั่วผมนี่ครับบักทั่วกับตำแล้วครับผม แล้วตำทั่วนะครับผมที่เอาหมึกใส่ครับ มื้อนี้กินอยากกินตำบักทั่วใส่หมึกครับผมนี่ครับผมน้องแม่กับนี้ครับ อืม สีขุ่นนี่ดีครับผมเดี๋ยว ให้ตำปลามาครับ อันนี้ตำบักทั่วเลยครับผม เดี๋ยวเขาเอาหมึกใส่หลังครับ สัวๆออกไปเลยครับ อ่ะนี่ครับผม นี่ครับผมหมึกใส่ครับ นี่ใส่เลยครับ อืม เอา สดๆเลยครับ เอา ชิมดูครับผม อืม แซ่บดีครับผม เอา ใส่จานนะครับวันนี้ครับ ใส่นี่บ่ เอา อ่า เอาเถอะผมเทลงนะครับผม อืม สีสันไม่แซ่บบ่ครับผม อ่ะ อืมมันเหี่ยผม เนี่ยผมได้แล้วครับผมตำทั่วเส้นมือครับผมมาครับกินกันครับ สวัสดีครับ มาผมเราเรียกครับวันเดียวครับตำบักทั่วใส่มือครับผมเนี่ยนี่มียังไง
มีขัวไข่จ้ะ
ขัวไข่กับนี้ครับผมนี่ครับหนาหนาวต้องกินขัวไข่ครับ เอากินเลยปะเนี่ย
เลย
เสียบบ่ขัวไข่
แซ่บ <laughs> ใส่ผักชีลาว
หืม
ใส่ผักชีลาว
นี่ครับผม ตำทั่วใส่มือครับ
อืม หมึกตัวใหญ่ๆ
อืม
เอาซิมขัวไข่ก่อนจ้ะ
นี่มือยัง
ปลาลูกคอก
หมูปลาลูกคอครับผม
ตำโอ้หมึกเลยจ้ะ ยอดเลย
อืมปลาขาดงามเหรอ
อืม น้องใหม่อ่อนนิดเดียว ไม่แซ่บ
มาใหม่มามาตะบันบ่
อืม ไม่มันต้มไม่ไหม้ตลาด อันมาจากบ้านทั้งหมกไปละ
อืม
อันเอามาจากบ้านหมกละ อืม ใส่บะกอกน้ำได้จ้ะ
บักกอกก็สมดีเดียวผม
<laughs> หอมผมเนาะ แบบ แล้วกินแบบบานๆกันมาเนี่ยแซ่บ
อืม อืมแย่
ปลายมันอ่อนเลย เอาใหม่น้อยใหญ่ๆ
เออ